นะครับเพื่อนๆนะคือหลังจากที่เบนซ์ไม่ได้มาเดินงานประกวดเนี่ยประมาณ1 ปีเต็มละงานประกวดงานแรกเลยที่เบนซ์มาเดินนะฮะนี่คืองานที่จังหวัดสิงห์บุรีที่เลือกมาเป็นงานนี้งานแรกคือสิงห์บุรีเนี่ยเป็นบ้านเกิดของคุณพ่องานแรกที่เราจะกลับมาเดินก็ขอมาจังหวัดสิงห์บุรีแล้วกันไปเดี๋ยวไปดูว่าเราจะได้อะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ผมก็กะจะซื้อแบบหลักพันหลักหมื่นบ้างนะฮะอุดหนุน เซียนพระด้วยกันอันไหนที่ซื้อได้ก็จะซื้อนะครับเพราะว่าหลักแสนเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้ซื้อหรือเปล่า เฮ้ย
ดูองค์ไหนครับ
ชมพ่อค้าเนี่ยฮะ เท่าไหร่ครับพ่อค้า
ขอดูก่อนครับดูราคา
เท่าไหร่ครับ
ครับรอสักครู่นะครับ
อ้าวลูกพี่สวัสดี เท่าไหร่ เอาดีๆเนี่ยโอ้โหแท้ๆเหรอ ลูกพี่20กลางๆก็พอแล้วกรอบมันบางเน็ตเท่าไหร่อยากอุดหนุนเนี่ยไม่ได้ซื้อพี่เอนานแล้วเนี่ยเท่าไหร่ไม่มาเดินคุยกับน้องเลยเหรอก็แบ่งน้องหน่อย20กลาง อันนี้ไม่ให้3ขาไงลูกพี่ใช่ไหมล่ะ20กลางก็พอแล้วไอ้แล้วปู่รอดเนี่ย ขนลุก พี่เอได้เท่าไหร่พี่เอ ขอบางกันนอกได้เท่าไหร่นะ เกินไป
35พี่
โอเคยอมก่อน
โอเคครับไม่เป็นไรครับผม
ไม่ไหว35ไม่ไหวถ้า25 26 น่าซื้ออยู่
ครับผม ไม่เป็นไรครับพี่
ได้ เฮงๆนะครับ
ครับผมครับ
พี่เฮงๆนะพี่ ตอนแรกหลงดีใจ จะได้ซื้อพ่อคอยซะหน่อยพ่อคอยบางแกนอกเนี่ยเป็นพระที่หายาก แต่คือพิมพ์เมื่อกี้ไม่ใช่พิมพ์3ขาแล้วเพชรเมื่อกี้ผมใช้ไฟส่องละไม่น่าใช่เพชรแท้ เมื่อกี้ถ้าเพชรแท้ไม่แท้เขาซื้อได้ 30,000 กว่าบาทซื้อได้แน่นอนแต่ผมดูไม่ใช่เพชรแท้เพชรแท้ต้องเป็นอีกแบบเขาเรียกว่าถ้าซื้อพระจากหูเนี่ยนะซื้อพระจากหูนี่เสร็จเลยเพราะว่าเขาบอกเป็นเพชรแท้ใช่ไหมถ้าเราเอ้ยเพชรแท้เหรอเราซื้อเลยเนี่ยเสร็จแน่บางทีอ่ะเมื่อกี้พี่เขาน่าจะสับสนบางทีเขาทำมาหลายกรอบหลายใบ เกือบดี คือผมจะอธิบายแบบนี้นะเพื่อนๆนะในสนามงานประกวดเนี่ย จะไม่เหมือน สนามที่เราเดินที่พานทิพย์หรือที่ SC สายใต้นะครับเพราะว่าที่พานทิพย์ SC สายใต้เนี่ยอาจจะมีการรับประกันกันนะถ้าตามตู้นะแต่ถ้าเป็นงานประกวดแบบนี้คือวัดฝีมือจริงๆคือถ้าเก๋ๆเลยนะไม่มีนะ จะซื้อคนรู้จักกันแล้วแบบว่า เขาการันตีให้ ว่าแท้แล้วแต่แท้นี่ ไม่ได้นะต้องระวังนะต้องใช้ตาอย่างเดียว แล้วอย่างเมื่อกี้ถ้าเราฟังที่หูว่าเราเป็นเพชรแท้เนี่ยแล้วเราไปซื้อเนี่ยเราเสร็จเลย นี่เพื่อนๆทักมาหาผมแล้ว30แล้วกันยอมก่อนแม่งเพชรไม่แท้ดิถ้าเพชรแท้ก็อีกเรื่องนึงช่วงเนี้ยเพชร เขาเรียกว่าเพชรอะไรเพชร CVD อ่ะกำลังมาแรงคือจี้ติดแต่ผมมีเทคนิคของผมที่ผมบอกใครไม่ได้ที่ผมดูว่าไม่ต้องจี้ผมก็ดูว่าเพชรแท้ไม่แท้ สามรวยเท่าไหร่ครับอาจารย์
31,000ครับ
แล้วเนี่ยฮะนกอะฮะ
70,000ครับ เดี๋ยวส่งสติ๊กเกอร์มาตวง
โอเคขอบคุณมากครับ แล้วน้องได้อะไรเปล่า
ยังหาอยู่เลยพี่ได้อยู่นิดหน่อยเอง
ไม่ค่อยมีของนะเนอะ
มองได้ไม่กี่ชิ้นเอง
ไม่มีของนะ
หลัก
นี่ก็มาเดินเล่นๆไปอย่างนั้นนะ เชื่อไหมว่าตอนเนี้ยตู้แรกเดินหาผมให้กวักแล้วตู้แรกที่เราแวะจะซื้อพ่อคอยเนี่ย เดินหาให้กวักแล้วที่ต่อ 25,000 ต่อดีจ้ะ ได้ของมา ได้ด้วยเหรอวะ
ได้หน่อยเดียว
ไม่มีของเลยนะ
นิดเดียว ได้ผมได้
ที่เดิมมีแต่เครื่องรางกับพระลึกลับจะไปซื้อใครอ่ะได้อะไรมา
นี่ไงกูดู
อ๋อได้ผมดูมาองค์เดียวงงเลยกูตึ๊บตึ๊บเลย เนี่ยเพื่อนๆ ผมไม่รับ ผมออกมาแล้วผมไม่ซื้อแล้ว ผมบอกแล้วเดี๋ยวต้องโทรหาผมต่อโคตรดีเลย จริงๆแล้วเนี่ย ผมน่าจะเลือกนอนอยู่บ้านนะฮะแล้วก็ตื่นสัก8 โมงกว่านะครับแล้วก็ไปเดินที่สายใต้น่าจะได้ของมากกว่า นะครับมานี่สรุปคือเวลาของที่จะซื้อมันก็ราคาไม่ได้ แล้วนอกนั้นก็คือไม่มีอะไรให้ซื้อ ไม่มีอะไรให้ซื้อเลยคือแบบ เหลือเชื่อ เหลือเชื่อจริงๆนะมาเราหาอะไรกินกันดีกว่า
นี่ไง
ข้าวก็หมด
แล้วของกินเยอะกว่าพระอีก
ของกินเยอะ พาไม่มีอะไร พาไม่มีอะไรให้ซื้อซื้อไม่ได้ ตูนได้อะไรไหมพี่
เป็นเสือเป็นไอ้นี่เลย แล้วปลดหนี้ กันตี
เท่าไหร่อย่างงี้พี่บทนี้
อันนี้ซื้อมา47อะพี่เอา48อันนี้เป็นตังอิ้วเลย
นี่เท่าไหร่
นี่ซื้อมา13พี่
ซื้อข้างในไม่ได้ว่าซื้อสนามหญ้ากันแล้ว
ครับ ผมจะซื้อแบบพิเศษอ่ะอันเนี้ย หลังพระสวย
นี่ได้เท่าไหร่เดี๋ยวพี่
อันไหนครับอันนี้ซื้อ13จริงพี่
เนี่ย เอาอีกแล้ว
ต่อหน้าหลวงปู่เลยพี่
เอาอีกแล้วหลวงปู่อีกแล้วแล้วเนี่ยหลวงพี่
เรื่องจริงครับพี่ อันนี้เอา75พี่ พี่ลองดูพระก่อน
ข้างในไม่มีอะไรให้ซื้อพี่
อันนี้แหละ
ไม่มีอะไรให้ซื้อจริงๆได้เท่าไหร่อ่ะ
ครับ เอา14อ่ะพี่
โอ้เหนื่อย
ต่อหน้าหลวงปู่เลยซื้อมา13จริง
มันจะเหนื่อยเลยลูกพี่
มันซื้อความพิเศษอะพี่ อันนี้ผมบอกว่าผมซื้อความพิเศษเลย
บางๆก็พอแล้วมันเบียดของพวกนี้13.5แล้วกัน
ได้พี่มีกำไร
เดี๋ยวผมอันนี้มีแบงค์500อยู่
500เมื่อกี้ไง
มีอยู่ นี่
ครับพี่
โอเค
ขอบพระคุณครับ
อย่างเงี้ยซื้อคือมีอะไรอย่างเงี้ยสามารถขายได้20,000 20,000กว่าได้นะ
สปอร์
คืออยู่ที่มือขายนะ
ตผมขาย30,000 กว่าครับพี่
ใช่ไหมคือเป็นโซนพิเศษอย่างเงี้ยคือ หายากนะอันนี้เขาเรียกว่าแก่ตังอิ้วหรืออะไร
เป็นหน้าแดงเลยเป็นกวนอูเลย ลองมันขึ้นในยันมือกับจัมโบ้สิ
เพราะอะไรถึงขึ้นหน้าแดงที่มันขึ้นในเนื้อเกสรเพราะอะไรถึงขึ้นหน้าแดงแช่เหรอ
ไม่ใช่มันเป็นมวลสาร เป็นตังอิ้วแล้วก็ผสมกับมวลสารของพระหลวงปู่ มันก็เลยปะทุขึ้นมาออกมาเป็นอย่างนี้คือความพิเศษ
นี่ ปกติเล่นกันอยู่ประมาณไม่เกินหมื่น รุ่นนี้เล่นอยู่
ถ้า
7-8 พันมั้งตอนนี้
8,000ถ้าเกิดเป็นสีแบบธรรมดาซีดๆทั่วไป
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ 8,000 ตอนนี้
อ่ะซื้อ
ครับ
โอเคลูกพี่
อันนี้พอดีนะพี่เนาะ
พอดีจ้ะ
โอเคพี่ขอบพระคุณครับ
ครับลูกพี่
เดี๋ยววันจันทร์ผมไปหาที่ตู้
ได้
นะ
ผมยังพูดกันในคลิปอยู่เลยบอกว่า
เราอย่าไปโลภ
คือถ้าที่ SC ถ้าที่พันทิปเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาซื้อขายประกันกันหมดละแต่ถ้าอย่างเงี้ยคือโดนแล้วโดนเลยนะ
โดนเลยใช่โดนแล้วโดน
โดนแล้วโดนเลย จบ
เราก็ต้องยอมรับตรงนี้นะ
ได้แล้วมาใครเนี่ยลูกพี่อ่ะ
เนี่ยมาเป็นน้องๆ
ได้เฮงๆพี่
ครับพี่ขอบพระคุณครับ
ครับ นะครับเพื่อนๆนะสรุปก็คือ เดินงานประกวดงานแรกของเบน นะครับได้พระ1ชิ้นตอนก่อนกลับ นะครับเพราะว่าเพื่อนๆอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องรางแล้วก็พระลึกลับนะครับและอย่างที่พี่ตูนบอกเลยนะฮะและพระ เวลาจะซื้อได้เนี่ยราคาก็ไม่ได้แล้วก็บางอย่างเนี่ยสวยแต่ก็เลี่ยมแบบมิดชิด นะครับอย่างองค์แรกที่ผมต่อไปเนี่ยพ่อคอยเนี่ยใจผมอยากได้นะ แต่พอมันหลุดมาจากตรงนั้นแล้วอ่ะเขาโทรมาเนี่ยโทรมาตั้งหลายสายเนี่ยผมก็เลือกที่จะไม่ซื้อ เพราะว่า มันหลุดความอยากได้มาแล้วไง นะครับเดี๋ยวไงเจอกัน EP หน้านะครับ EP หน้าจะไปที่ไหนยังไงเดี๋ยวว่ากันนะครับแต่เดี๋ยว วันจันทร์นี้จะทำคลิปเดินที่ SC สายใต้ก่อน นะครับฝากเบนซ์ไทยไว้ด้วยนะฮะแล้วก็สำหรับใครนะที่มีพระเครื่องพระบูชานะครับอยากเปลี่ยนเป็นเงินสดนะฮะสามารถส่งมาทางไลน์แอด ผมเป็นได้เลยนะฮะเดี๋ยวเบนจะขึ้นไว้ให้นะครับยังไงฝากติดตามผมเบนซ์ไทยไว้ด้วยครับสวัสดีครับ